ของตัวหน้าทองขาวออกใช้เป็นของ เค อาร์ ซึ่งคอยตัวนี้ที่เราต้องเปลี่ยนออกนะครับ เค อาร์ ตัวนี้มาใส่แทนนะครับ ให้เป็นแจ็คแบนเพื่อเสียบกับตัวนี้นะ โอเคสวัสดีครับคลิปนี้ก็จะต่อจากคลิปที่แล้วที่เราได้เจาะทำเพจตัวแปลงไว้เรียบร้อยแล้วคลิปนี้เราก็จะมาประกอบกันนะครับผมก็บักกีสายเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนซีลชานไฟตัวนี้เรียบร้อยแล้วทากาวรอบนี้แล้วก็โอเคเดี๋ยวเราก็ประกอบใส่เลยนะครับ โอเคเราก็ประกอบขันน็อตเรียบร้อยเราก็จะนำจานไฟมาใส่นะครับ จานไฟที่เราทำความสะอาดจากเศษเหล็กเรียบร้อยแล้วเราก็นำมาใส่ ดูดูตำแหน่งร่องริมริมกับร่องริมตรงนี้นะครับให้มันตรงกันเวลาใส่นะครับ โอเคแล้วลองหมุนดูว่าติดไหมนี่ไม่ติดนะครับหมุนดูแล้ว โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยน คอยใต้ถังกันนะครับเปลี่ยนต้องเปลี่ยนใหม่นะครับเอาของตัวหน้าทองขาวออกใช้เป็นของ เค อาร์ ซึ่งมีระบบ cdi ในตัวนะครับไม่ต้องใช้กล่องนะครับ นี่ครับคอยตัวนี้ที่เราต้องเปลี่ยนออกนะครับแล้วเราก็จะ เอาคอยของ เค อาร์ ตัวนี้มาใส่แทนนะครับ นี่ครับ สายเส้นนี้ครับ ที่มาจากคอยนี่ครับเนี่ยมาเส้นนี้นี่ แล้วก็ดึงออกนะครับตัวนี้ โอเค เราดึงออกแล้ว เราก็จะ นำสายตัวเนี้ยนะครับ มาเปลี่ยนแจ็ค เปลี่ยนแจ็คให้เป็นแจ็คแบนเพื่อเสียบกับตัวนี้นะครับ นี่ครับเพราะสายตัวนี้มาจากมัดข้างล่างนะครับ โอเค โอเคเราก็เอาคอยมาใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลงกาวที่คอยหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนแจ็คใหม่เป็นแจ็คแบนนะครับ แล้วก็ เสียบเลยนะครับ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ มาประกอบแล้วก็ลองติดเครื่องดูกันนะครับ โอเค ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาติดเครื่องฟังดูกันเลยนะครับ ว่าระบบที่เราแปลงเรา ไฟนั้นมันจะใช้ได้ไหมครับ ตำแหน่งไฟจะโอเคไหมนะครับ อ่าจะติดแล้วนะครับ โอเค ติดแล้วนะครับ โอเคนะครับ ถือว่า ตำแหน่งที่เราแปลงไปใช้ได้นะครับ รอบเดินเบาก็ประมาณเกือบพันนะครับ จากของเดิมผมก็ยังไม่ได้ปรับตั้งปรับตั้งอะไรเลยนะครับ โอเคก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการแปลงระบบไฟ จากหน้าทองขาวเป็น ซี ดี ไอ ใน Honda Jx หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ